คนบอกเนี่ยเห็นแบบทำเชือกระยงระยายพวกกู้ภัยโอเวอร์พวกหน่วยซิลอะไรโอ้โหจะต้องทำอะไรคุณไม่รู้หรอกคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นคุณนอนสบายมีพัดลมมีโทรทัศน์มีมือถือเล่นอยู่ คุณไม่รู้หรอกว่าในสภาวะแบบนั้นเป็นยังไงอย่างที่คนร้องไห้ผมจะเล่าให้ฟังเราเข้าไปเนี่ยในวันที่สี่ เข้าวันที่ห้าไปถึงเนี่ยมายืนอยู่เหมือนเราก็ไม่มีอะไรบ้านเสียหายแต่ก็คือ เขาติดต่อใครไม่ได้เลย ญาติพี่น้องไม่ได้เลยบ้านเสียหายขอน้ำเราขอข้าวเราขอถุงยังชีพเราแล้วก็มีคนแก่ และสิ่งที่เขาพูดบอกว่า เขาไม่มีไฟฟ้าเขาโทรหาญาติพี่น้องไม่ได้เลยตั้งแต่วันที่สองเพราะวันแรกอ่ะยังคุยว่าเงี้ยแล้วก็ตัดขาดหายกันไปเลย เล็กก็เลยหยิบ power bank ให้ เขาถึงร้องไห้ แล้วเขาก็ชาร์จแบตพอเขาชาร์จแบตได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เขาทำนั่นก็คือที่เห็นคุณเห็นนะเขาถอดที่ชาร์จแบต และเขาขอขอว่าขอถ่ายรูป คู่กับคนที่มาช่วยเขาอ่ะเป็นคนแรก และเขาจะโทรไปหากับคนอื่นในลำดับต่อไปแม้กระทั่งพี่น้อง แค่นี้เอง ที่เราอยากจะพูดเราไม่ได้ต้องการสื่อสารในเรื่องของดราม่าภาพทั้งหมดไม่ได้เป็นการเมคมันคือความรู้สึกของคนล้วนๆผมถึงพูดอยู่เสมอในรายการว่า สิ่งใดที่เราไม่เคยเจอกับตัวเนี่ย คุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงนอกเสียจากคนนั้นเขาโดนมาแล้วเราถึงอย่าไปสบประมาทเราถึงอย่าไปว่าเราถึงอย่าไปบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่จริงเพราะคุณไม่ได้อยู่ในจุดนั้นถ้าคุณอยู่ในจุดนั้นคุณจะรู้ว่าเป็นยังไง ถ้าคุณไม่อยู่แสดงว่าคุณยังโชคดี คุณยังอยู่ในชีวิตที่สุขสบายคุณยังมีพัดลมมีแอร์ นั่นแหละนั่นคือคุณโชคดี